สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูหญิงสาวภูไทนะคะ วันนี้จะมาสอนวิธีใช้ M บวกกับ M ลบนะคะ ปกติแล้วเราใช้เครื่องคิดเลขเราจะไม่ค่อยใช้ปุ่มนี้กันเลยนะคะ มาดูกันนะคะว่าปุ่มนี้มีหน้าที่ทำอะไร M ก็คือ Memory นั่นเองนะคะ อย่างเช่นเรามีชุดตัวเลขอยู่ สาม ชุดใช่ไหมคะ ปกติแล้วเราก็จะบวกแบบวิธีนี้ สามร้อยห้าสิบบวก สามร้อยห้าสิบ เท่ากับ เจ็ดร้อย แบบนี้ใช่ไหมคะ ต่อมาเราจะบวกชุดที่สองนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบ ลบ ห้าสิบ เท่ากับ สองร้อยยี่สิบ ชุดที่สามค่ะ หนึ่งร้อย บวก หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่ากับ สองร้อยยี่สิบ เสร็จแล้วเราก็จะนำทั้งสามชุดมาบวกกัน เจ็ดร้อย บวก สองร้อยยี่สิบ บวก สองร้อยยี่สิบ คำตอบก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ แต่เรามีวิธีที่รวดเร็วกว่านั้น คือเราจะใช้ M บวกกับ M ลบนั่นเองนะคะ M ตัว M ก็คือ Memory เนาะ อ่ะ เราใช้วิธีนี้นะคะ ก็คือ สามร้อยห้าสิบ บวก สามร้อยห้าสิบ และเราก็กด M บวกค่ะ ให้เขาจดจำค่า เจ็ดร้อย ของเรานะคะ ต่อมาเราก็กดต่อเลยค่ะ ชุดที่สองก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบ ลบ ห้าสิบ กด M บวกค่ะ ก็คือค่า สองร้อยยี่สิบ Memory ไว้แล้วนะ ต่อมาชุดที่สามค่ะ หนึ่งร้อย บวก หนึ่งร้อยยี่สิบ M บวกค่ะ ค่านี้นะคะ ทีนี้เราอยากรู้ว่าเป็นค่าเท่าไหร่ เรากดที่ เอ็ม อาร์ ค่ะ นี่นะคะ ตัวเลขตรงกันค่ะ ชุดที่หนึ่งบวกชุดที่สองบวกชุดที่สามเท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เท่ากันนั่นเองนะคะ ตัวนี้ง่ายกว่าสะดวกและรวดเร็วกว่านะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็เห็นแล้วนะคะว่าประโยชน์ของ M บวกนั้นเป็นอย่างไร เมื่อ อ่า เมื่อเพื่อนๆได้ข้อมูลทั้งหมดแล้วนะคะ ถ้าจะขึ้นชุดตัวเลขใหม่ เพื่อนๆอย่าลืมกด เอ็ม ซี นะคะ เพื่อที่จะเคลียร์ข้อมูลออกนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ